สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่หูสู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ว่านหางจระเข้ครับผม ว่านหางจระเข้เอามาลองกินเบิ่งครับผมเพิ่นว่ามันเป็นยาเนาะ โอ้ยได้มาอันใหญ่ๆเลยพี่น้อง คักๆเลย มาลองเบิ่งนำกันว่ารสชาติจะเป็นจั่งใดครับผมบ่าวแม็กก็ หัวก็เคยนี่นะว่าสิกินครั้งแรกล่ะพี่น้อง โอ้ อันนี้เป็นของเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เกาหลีครับผม นี่ ปอกข้างๆเอาก่อนพี่น้อง ลองกินเบิ่งลองกินเบิ่งพี่น้องสิเป็นจั่งใดเนาะ นี่ครับ เพิ่นว่า ยางมันนี่หม้องยางนี่พี่น้องกินบ่ได้ว่าซั่นครับ เดี๋ยวบ่าวแม็กต้องปอกก่อนเนาะ ปอกก็บ่เป็นเด้พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง ปอกเรียบร้อยแล้วครับผมบ่าวแม็กเอาไปล้างไปหยังเรียบร้อยครับผมเอาเมือกเอาหยังออก ให้มันสะอาดสะอาดพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ล้างบ่หยังมันจะเจ็บท้องเพิ่นว่านะพี่น้องบ่าวแม็กไปอ่านเบิ่งครับผม ถ้ากินแบบมีมีนี่ มีจังซี่นะพี่น้อง มีเมือกนี่ มันจะเจ็บท้อง ถ้าเฮาไปปอกเปลือกแล้วก็ล้างนี่มันสิเป็นยาพี่น้อง มาชิมเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้มันสิเป็นจั่งใดเนาะรสชาติ อืม จืดๆพี่น้อง รสชาติจืดเลยครับคือจั่งเจลลี่นะพี่น้องบ่ขมครับผม อื้อหือ อืม เราต้องฝานเปลือกออก ให้มันเกลี้ยงๆพี่น้อง ถ้ามีเปลือก มีเศษเปลือกอยู่นี่มันจะขมออกขมนิดนึง อืม